ครับ แล้วก็กลับมาใหม่อีกแล้วกับเกม Battlefield ห้า ก็ <laughs> วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นปืนที่ผลิตในปีหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งหก นั่นก็คือปืน Selbstlader ซึ่งผมไม่รู้นะว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า เพราะว่า ผมค้นไปใน Google Translate แล้วมันบอกเป็นภาษาเยอรมัน ซึ่งผมอ่านภาษาเยอรมันไม่ออกเพราะผมไม่ได้เข้าคลาสเยอรมัน โอเค งั้นก็ ผมว่า มาโชว์ฝีมือของเราหน่อยดีกว่า ก็ปืนนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ถือว่า damage แรงพอใช้ได้ ก็หวังว่าคงไปได้ดีนะ แต่ rate of fire มันถือว่าน้อยกว่า เอ เอ็ม วัน Garand กดไม่ค่อยมันเลยปืนนี้ แต่กระสุนเยอะดี น่าจะพอทดแทนกันได้ โอเค ไปกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราอยู่ในด่านรอตเทอร์ดัม ก็เราเป็นฝั่งเยอรมันด้วย ก็ถือว่าโชคดีหน่อย ซึ่งตอนนี้ จุดชาลีก็บวกกันอย่างหนัก ส่วนจุดนี้ก็ ไปเกิดกับเพื่อนดีกว่า สวัสดีเพื่อน เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า นั่นเนี่ยผมว่าละ งั้นถ้าพวกคุณไม่ว่าอะไร ผมขอวาง beacon นะ แล้วก็ใช้ปืนพกวิ่งเข้าไป จอห์นวิกเลยแล้วกันนะ <laughs> ความจริงไม่ใช่จอห์นวิกหรอก อืม จิกหัวนม <laughs> จิกหัวนมก็บ้าแล้ว โอเค ไปต่อ โอเค สวัสดีเพื่อน พอดีเราไปหาจัดการศัตรูหน่อยนิดหน่อยนะ เราเอาของมาผิดอะ <laughs> เออ เพื่อน อ่า sniper อีก โอเค ผู้คนเห็นศัตรูอยู่มุมนู้นอยู่ใช่ไหม โอเค battle ได้แล้ว งั้นผมถอยกันแล้วกัน <laughs> แต่ผมไม่อยาก respawn ตอนนี้คะแนนผมดี ตอนนี้ถึงแม้ว่ายังยังไม่ได้ใช้เป็นทางด้านของปืนไอ้ Selbstlader ก็ ขอใช้เป็นไอ้ ปืนนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมเอามาผิดอัน เอ๊ะเดี๋ยว อันนี้สร้างอะไรได้อะ ด่านนี้ไม่ค่อยเล่นเลย อันนี้สร้างอะไร อ๋อ โอเค จะว่าไปมุมนี้เขาผมเห็นเขายิงกันดีๆอยู่นะ อ้าวเขาไปที่จุดบาโวกันหมดแล้ว แล้วผมเพิ่งออกมาด้วย เยี่ยมไปเลย โอเค ก็ถือว่าตอนนี้เราวิ่งกันมาวิ่งผ่านเลยตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่จุดชาลี โอเค งั้นช่วยเหลือเพื่อนหน่อยแล้วกัน โอเค ศัตรูอยู่ด้านบน ตู้อยู่ด้านบนแต่ผมไม่รู้ตำแหน่งเขานะ โอเค อยู่ตรงนั้น ว่า <laughs> โอ้โห ผมเล็งตัวใกล้แต่ตัวไกลมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า โอเค ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนปืนเลยแล้วกันนะ ก็เกมนี้ไม่ได้มีคนเยอะอะไรมาก คนก็พอประมาณ เดี๋ยวเปลี่ยนปืน อ่า สกอตไว้ไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเรา อันนี้เราเปลี่ยนเป็น Selbstlader แล้วเนาะ โอเค สวัสดีเพื่อน beacon ของเราทำงานได้ดีใช่ไหม ซึ่ง เอ่อ ไอ้ iron sight ของปืนนี้ หรือว่าศูนย์เล็งของปืนนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะ มันไม่ได้มองยากเหมือนกับว่าไอ้ปืนที่ผมเล่นเมื่อกี้ อย่างปืนเยอะ ปืนฝรั่งเศสเมื่อกี้ โอ้ อย่างแมส แมสสี่สิบสี่นะ อันนั้นมันเล็งยากสำหรับผมมากเลย เฮ้ย ขอกระสุนหน่อย ถ้าไม่ว่าอะไร โอเค ทางนี้ไม่มีอะไร อ้าวผมว่าสตูอยู่ด้านบนไหม ยังไม่มีใครมาทางนี้เลย เสียงเมื่อกี้ใช่เสียงรถถังไหมนั่นน่ะ พูดน่าจะใช่นะ เอ่อ ไปได้ดีไหมทางนู้นน่ะ โอเค น่าจะไปได้ดีแล้วมั้ง โอเค เขาน่าจะไปดีละ เพื่อนเราอะ โอเค ยังไม่มีใครมาทางนี้เลย เขามาไม่ได้ต่างหาก โอเค อ่า ผมว่าซูน่าจะมาทางนั้นแหละ เล็งไว้ก่อน รอจังหวะ เออ โอ้ เอ้ย อีกแค่ อีกแค่สิบ damage เขาก็ตายละ โอ้ แล้วแถมเผาให้ด้วยเลย เยี่ยมไปเลย <laughs> โอเค สอง เออ เอา อ๋อ ผมนึกว่าสองสอง เออ สาม สามสองเหรอ อ๋อ เยี่ยมไปเลย เออ อ้าว beacon ของเราโดนทำลายละ งั้นก็ ผมเห็นในแผนที่ศัตรูอยู่ด้านหน้านะ ก็ปืนนี้ยิงเฉลี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม นัดอะถึงจะตายถ้าหากระยะใกล้ แต่ถ้าหากระยะไกลก็น่าจะประมาณ สามถึงสี่ นัด ระยะกลางก็ประมาณ สามถึงสี่ นัดเหมือนกันแหละ ถ้าให้ผมเดานะ ซึ่งผมไม่ได้ดูกราฟแบบ กราฟแบบจริงๆจังๆ ผมดูแบบคร่าวๆเอา <laughs> จิกจิกจิกหน่อย เน้นจิก อ้อเยี่ยมไปเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มุมนี้คุ้นๆ โอ้โห ไปด้านหลังก็ไม่ได้ ไปด้านหน้าก็ รถถัง เยี่ยมไปเลยมุมนี้ นั่นคุ้นๆนะ อ้อโอเค ไม่ ไม่ใช่คน ผมรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ทางนี้แฮะ ไม่แปลกที่เสียจุด A หรอก <laughs> แต่ทางนี้ทางขวามือก็ไม่ได้ละ ทางซ้ายมือก็ไม่มี ผมโผล่ออกไปซ้ายขวา อยู่ทางขวาแน่ ทางซ้ายก็ โอ๊ย เออเออ <laughs> โอ้โห มีทั้งซ้ายมีทั้งขวาสรุป <laughs> โอ้ ก็สี่สามแต้มก็ไม่ได้อะไรมาก โอเค ตอนนี้เราก็มีความเหนือชั้นกว่าศัตรูมากเลย ในทางด้านของสกอร์เราก็ถือว่าดีพอใช้ได้ ไม่ใช่พอใช้ได้ นำเขาไปแล้วแหละ ถ้าหากตูตาม ถ้าหากตูจะตามจริงๆก็ถือว่าตามยากอยู่นะตอนเนี้ยสกอร์อย่างเงี้ย โอเค ทางขวามือ มีเพียบเลย เอ้ยไม่ใช่ ทางซ้ายมือ ผมลงทิศ <laughs> โอเค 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 ก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้ผมเพิ่งไปจูนไอ้ sound card ใหม่อะ เพราะว่าผมต้องจูนทุกรอบก่อนที่จะ record ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันเสียงเบา บางทีก็เสียงดังอะไรแบบเนี้ย มันต้องจูนทุกครั้งอะ ศัตรูอยู่ทางขวานะ
Da drüben! Das ist verdammt gefährlich!
เอ้ย ศัตรูอยู่ทางซ้าย อ่ะ ขวานั่นมันเพื่อน ใช่ เพื่อนเพียบเลย โอเค อยู่ทางนี้มีไหม อ๋อ ดูเหมือนจะเรียบร้อยกันหมดละ <laughs> โอเค แล้ว Objective ทุกจุดก็โดนยึดแล้วเรียบร้อย โอ้ เยี่ยมไปเลย
Wir haben keine Ordnung mehr! Das müssen wir ausnutzen!
เมื่อกี้ผมพูดอะไรนะ ตัวละครผมพูดอะไร ไม่รู้เหมือนกันแฮะ อืม
Selbstverständlich.
<laughs> เอ่อ อันนี้คือ อ๋อ ไม่มีออเดอร์ก็ไม่เป็นไร งั้นก็
Besten Dank.
<laughs> เพราะว่าจุด A พวกน่าจะเป็นจุดที่เดือดพอตัวเลย พวกคุณว่าไหม เออ แต่ก็เละพอตัวเหมือนกันแหละ ไม่อยู่ด้านในนั้น โอ้ ยิงโดน สามสิบสาม นัด อ่า ระยะนี้ต้องยิงประมาณสี่นัดแฮะ ถึงจะตายจริงๆ ถ้าหากไม่โดนหัว โอเค พอ ตัวทีเพื่อน ไม่มีสโมก ไม่มีเพื่อน ตัวที ไม่ ไม่ได้ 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 เอ่อ ไม่ได้ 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 ตรงนั้นมันโล่งไป โทษทีเพื่อน ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวด้านหน้า โอเค ตอนนี้ก็ ตอนนี้ผมเล่น ไม่ค่อยด้านหน้านะ เพราะปืนนี้มันจะพูดยังไงดี rate of fire มันสู้เขาไม่ค่อยได้ แล้วก็ผมว่าขึ้นไปด้านบนดีไหม หรือว่าไงดี ขอดูแผนที่แป๊บ โอเค เข้า เข้าไปเลยแล้วกัน ผมก็จัดการได้แค่ไม่กี่คนเอง อ๋อโอเคเป็นเพื่อน <laughs> ตกใจหมด เห็นกระสุนโผล่ไปโดนเพื่อน ก็เลยยิงเล่นก่อน อ๋อโอเค มันไม่ได้ยิงเพื่อน มันยิงศัตรูตรงนั้น นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ โอ้ reload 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 โอเคโอเคโอเค บันไดมีแถวนี้ไหม เฮ้ย มุมนี้มุมได้แฮะ มุมนี้ได้ มุมนี้ได้แฮะ แต่เราต้องลุกขึ้นไปยิง เฮ้ย เดี๋ยว โอเค ทำมุมนี้ แล้วก็ลุกขึ้นไปยิงได้ โอเค มุมนี้ได้ โอ้ ไม่โดน <laughs> ขอเล็งหน่อย เล็งเล็งหน่อย นิ่งๆหน่อยนะ ความจริงเราไม่ควร reload กระสุนก็ได้นะ เพราะกระสุนเรามีตั้งยี่สิบนัดอะ แต่ผมติดนิสัยเพราะว่าผมยิงปืนที่มีกระสุนสิบนัดนาน นานมากแล้ว โอเคเพื่อน เออ <laughs> เขาจะหยิบกระสุนจากเพื่อนหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว นั่นมันรถ <laughs> อันนี้ผมเล่นมากี่นาทีแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะน้อยพอตัว ผมว่าน่าจะน้อยละ เรียบร้อย <laughs> เพราะว่าน่าจะเล่นน้อย เพราะว่าแถมอีกแมปหนึ่งหน่อยดีกว่านะ โอเค ลอตเทอร์ดัม แต้มก็ นำขาดเลยแฮะ <laughs> ห้าหกหก มาดูแต้มหน่อยแล้วกัน ถึงแม้จะไม่ได้เป็น best score แต่ก็นะ เราก็ชนะได้ แถมเสียคนน้อยมากด้วย โอเค ตอนนี้ก็ ขอผมกดไปดูแต้มผมก่อนแล้วกันนะ ค่าห้าสาม การสกอร์ผม สองพัน โอเค แต้มตอนนี้ผมพอรับได้ละ แต่ผมว่าพวกคุณน่าจะ ดูกันแล้วไม่หนำใจ งั้นก็ไปต่อใน ด่านฮามาดะกันฮามาดะกันเลยแล้วกัน โอเค เป็นเยอรมันอีกรอบหนึ่ง skip เลยดีกว่า โอเค ในอีกสิบวิด่านฮามาดะจะเริ่มขึ้นแล้ว งั้นเดี๋ยวเราลงไปเกิดเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็เกิดหน้าเอเอ้ย มีกล่องกระสุนอยู่ด้านหน้า ไม่แปลกหรอกที่เราจะไปเอากล่องกระสุนก่อน ไปตรวจสอบก่อนว่าจุดไหนใกล้สุดจุดชาลี
Müssen das Ziel dort erobern.
ไปจัดการจุดชาลีเลยพวก <laughs> เพลงบิ้วมาละ แล้วก็ไปจัดการเลยจุดชาลี ไปเพื่อน <laughs> ถ้าหากตานี้ผมได้แต้มตายมากกว่าคิวก็ไม่เป็นไรละ เพราะตามเมื่อกี้เราฆ่าห้าตายสาม เราไม่จำเป็นต้องแคร์เรื่องสกอร์ตอนนี้ละ ตอนนี้มันยิงเล่นๆแล้ว <laughs> เฮ้ย มันไม่ระเบิดใช่ไหม ไม่ได้เหมือนกับด่านญี่ปุ่นที่มันยิงแล้วมันระเบิดใช่ไหม อ๋อนู่นไง ไอ้ที่ทำให้มันระเบิดอยู่นู่น ไอ้ที่ตัวระเบิด <laughs> โอเค ชาลีได้แล้ว ตอนนี้ก็ไปดราฟต่อเลย
Das Ziel dort! Erobert es!
เพลง เพลงบิ้วให้อารมณ์มากเลย โอเค งั้นก็ยืนกันจุดดราฟก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ โอเค มีเกฮาวอยู่ด้านหน้า เกฮาวคนนั้นน่าสงสารมากเลย จะเรียกว่าคนดีไหม เรียกว่าคันดีกว่า เราไม่รู้ว่าใคร นั่งเกฮาวคันนั้น <laughs> โอเค ก็ ชุบ อ่า กระโดด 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 หาจุด เอ้ย ถ้าผมติดสโคปมา ผมก็ยิงเข้าไปจุดนี้จากมุมนี้ได้เลยนี่ เฮ้ย เพื่อนนายเล็งอะไรอ่ะ เดินผ่านหน้าหน่อยนะ <laughs> อืม มีกล่องกระสุนอยู่ตรงนี้ อ่า reload Panzerfaust หน่อย <laughs> อ่า นี่ไง ซากพูม่าที่ โดน รุมทำร้าย ชีวิตพูม่านั้นน่าสงสาร
Verteidigt das Ziel dort! Das ist ein Kinderspiel.
<laughs> โดนรุมทำร้าย <laughs> แค่รถถังคันเดียวพูม่าก็แทบสู้ไม่ได้ ถ้าหากไม่ได้เข้าหลังนะ อันนี้เขาโดนรุมเลย เฮ้ย เมื่อกี้เห็น เห็นหัวใคร <laughs> ฮัลโหลเพื่อน ไม่ทราบว่าทางนี้มีเล็งแล้วเจออะไรไหม มีไทเกอร์ มีเสียงคนร้องแถวนี้ อ่า มีใครร้องแถวนี้ไหมอ๋อนั่น อ่าโอเค เป็นเพื่อน เป็นเพื่อน โอ้เหยียบร้อยโดนเป็นนัดหนึ่ง ผม disable ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย มีคนอยู่ในจุด แต่ก็นะ จะว่าไปผมไม่ทำภารกิจเลยแล้วกัน เฮ้ย ผมไปชุบเพื่อนได้ไหมเนี่ย มุมนี้ มุมนี้ผมน่าจะชุบเพื่อนได้นะ อ่ะ โอเค ไม่ทัน เอ๊ะ โอ้ เกฮาว เกฮาวโดน โอ้ โดนเกฮาว หมอแถวนี้มีด้วย โอเค ขอบคุณหมอ หมอซาเนเทซ่า โอเค ซาเนเท เออซานิซานิอะไรนะ ผมจำไม่ได้
Alle mal zuhören!
ซานิทิ เซอร์หรือเปล่าผมจำไม่ค่อยได้แฮะ
Verteidigt das Ziel dort!
วิธีเรียกหมอแพทย์หรือว่าแพทย์สนามของเยอรมันเนี่ย ซานิทิเซอร์หรือเปล่า ผมจำไม่ค่อยได้ โอเค ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือยันมุมนี้ไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โห โอเค ขึ้นมาด้านบนไม่ได้ไม่ใช่เรื่องดีแน่ <laughs> โอเค อืม ตอนนี้เพื่อนเราก็อยู่กันที่จุดดาร์กมันเต็มเลย จุดบาโวเราเข้ายังไม่ได้ เพราะฉะนั้นยังไม่จำเป็นต้องสั่งให้เข้าจุดบาโวยืนกันไว้ที่จุดดาร์กก่อน อืม อ่า ปุ่มอ้อปุ่ม เอ็ม ลืมไป อืม หาโทรเรียกอะไรดีนะ อืม ปัสวาเกนทีมเราก็ไม่ได้อะไรมาก อ่า ไม่ดีกว่าไม่ต้องเป็นต้องเรียก <laughs> เออ โอเค โอเค
Ich flick dich zusammen.
ไม่เป็นไร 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 ไม่มี Sanitizer แต่เราเป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องห่วง การ์ตูนญี่ปุ่นเขาทำบ่อย เพื่อนกันไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
Los, verteidigt das Ziel dort!
คอยคุ้มกันจุดนี้ไว้นะ เออ สเนเตต้าหรือสเน อืม น่าจะสเนเตต้า <laughs> โอ้เสียงผมไม่ได้แฮะ สรุปมันเรียกอะไรนะ ซานิผมจำได้ แต่ว่าไอ้ไอ้คำตอบมามันเป็นตัว T หรือตัว Z เนี่ย ผมจำไม่ได้แฮะ ผมไม่ได้เข้าคลาสเยอรมัน <laughs> โอเค มีรถถังอยู่ด้านหน้าพักสฟราวหน่อยแล้วกันไหม โอ้เยี่ยมเลยเดินนัดหนึ่ง อ๋อโอเคระเบิดไปละ โอเค จุดบาโวเราได้ละ งั้นก็สั่งให้เพื่อนไปกันจุดบาโวกันแล้วกัน
Augen auf! Da drüben ist Gefahr!
ผมไม่ได้เช็ค map เลยเมื่อกี้อะ ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเราได้จุดบาโวแล้ว เพราะว่าบาโวมันอยู่หน้าจุดเกิดเข้าเลย ทีมเราตอนนี้ก็ ถือว่าสุดยอดไปเลย Power of Germany ก็เออ Hello Hello สวัสดีพวก มีอะไรไหม มีอะไรให้ช่วยสร้างไหมอ่า สร้างนี้เลย ของจิปาถะเพื่อกัน เพื่อกันไอ้พวกนี้ โดนสองนัดเฮ้ยสองนัด damage เข้าสี่ปกติ ปืนไอ้พวก single action ส่วนใหญ่มันจะเข้าหนึ่งไม่ใช่เหรอ เฮ้ย มันเข้าสองเลยฮะ ปืนนี้ อืม ผมว่าสู้อยู่หลังนี้ อย่างที่คิดเลย โอเค ไม่ว่าอะไร เออ เออผมไม่เห็นเขา ผมไม่เห็นเขา โอ้อ้อปืนทอง โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวทำประโยชน์ให้เพื่อนก่อน อยู่ตรงนี้นะเพื่อน โอเค โอ้ <laughs> อ้าวได้หนึ่งหนึ่งเซ โอเค สกอร์ก็พอได้อยู่ตอนนี้ กันจุดนี้เข้าไว้นะพวก ระยะนี้ก็คำนวณ ควรจะคำนวณดีไหมถ้าหากมันระเบิดแล้ว หรือว่ายังเนี่ย ระเบิดยัง
Da drüben, bleibt wachsam!
เป็นสีเหลือง มันมีสองกรณี นั่นก็คือมันระเบิดแล้ว กับผม mark ไม่โดน ผมว่าน่าจะระเบิดแล้ว ส่วนไอ้นี่ก็ อันนี้น่าจะระเบิดแล้ว โอเคระเบิดแล้ว <laughs> เดินไปแตะ เอ่อแล้วก็สร้างของจิปาถะหน่อย <laughs> ไม่รู้จะเรียกจิปาถะดีไหม โอ้ โดน damage สาม อ้อแสดงว่ามัน damage ยังเป็นหนึ่งเหมือนเดิมแต่แค่ แต่แค่ผมยิงโดนสีนั้นเมื่อกี้เหรออ๋อผมนึกว่าผม ผมนึกว่ามัน damage อันนั้นนะ เออ เออ โอ้โอ้โอ้ snipe เขาเล็งเขาเล็งคนยิงอันนั้น
Sterbe! Helft mir!
เออ เอ้ยสกอตเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่เพื่อน
Scheiße! Scheiße! Helft mir!
เพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
Ich sterbe! Ich brauche Hilfe!
เอ้ย เอ้ย เอ่อ เอ่อ สรุปก็คือเขาไม่เห็น เยี่ยมไปเลย โอเค จุด Apple เรากำลังได้
Erobert das Ziel dort, Soldaten!
สั่งคำสั่งให้เดินทางไปที่จุด Apple แล้วกัน <laughs> ไปเอาแต้มหน่อย โอ้รถถัง Archer ตรงนี้เยอะจัง ผมไม่แน่ใจนะว่ามัน Archer หรือเปล่า โอเค ตอนนี้เราได้เปรียบแล้ว ผมมาช่วยยึดนะ โอ้โห มุมนี้ โอ้โห มุมนี้ผมว่าได้แล้ว โอ้โห เข้าก็เข้าไม่ได้ จะอยู่ไปก็อยู่ยาก อยู่ต่อไปก็อยู่ยาก เข้าก็เข้าไม่ได้ เรียบร้อยหนึ่ง <laughs> สำหรับปืนพวก Single Action ใน Battlefield ห้า เข้ามาถึงจุดนี้ก็ถือว่าเข้าจุดยากแล้วนั่นน่ะ เออ ก็ใช่ ก็คือมันกดค้างไม่ได้ <laughs> กดค้างไม่ได้แล้วก็โดนยิงแบบนี้บ่อยมาก <laughs> ก็ความจริงก็ควรเว้นระยะห่างไว้หน่อย แต่ ก็นะ ไม่ดีกว่า อันตอน อ๋อโอเคจุดนี้ อืม ว่า เออ อ๋อผมไม่รู้เลยนะนั่นวะ ผมไม่รู้เลยนะนั่นนะว่ามันมีสไนอยู่ตรงนั้น เออ โอ้โหเชี่ยอ่ะ โอเคก็ ตอนนี้ดูเหมือนจุด เอเพิลของเราจะไม่สามารถยืนหยัดได้นะ แต่จุดบาโวแม่งมันดันเสียเปรียบอยู่
Los! Verteidigt das Ziel dort!
ใครก็ได้ช่วยกันจุดบาโวหน่อย โอเคได้ละ มีคนยืนกันจุดบาโวด้วยละ ผมจำได้นะว่าเมื่อกี้ ผมเห็นไอ้นี้มันยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถถังเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย อ่า ตอนนี้ก็นอนพักไปก่อน อ่า <laughs> แทบไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็ถือว่า อ้อ อันนั้นมัน supply นึกว่าคน <laughs> โอเคก็ตอนนี้ก็ทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว <laughs> เออ อันนี้ผม ผมว่ามันน่าจะครบสามสิบนาทีแล้วนะ เฮ้ย best squad ว่ะพวกเรา <laughs> เนี่ยหัวหน้า squad ยืนเท่อยู่คนเดียวเลย อย่าอย่าพูดถึงคนทางด้านหนึ่งทางด้านซ้ายผมนะ เขาใส่ชุดเท่แต่ผมยืนเท่กว่าเขา <laughs> โอเคก็ Scoreboard ขอนับรวมหน่อยนะ รวมกันก็ได้ประมาณ ห้าพัน กว่า แต้มก็พอใช้ได้ ถ้าหากเอามานี้ก็ ถ้าถ้าหากให้เดารวมสองตาก็น่าจะ kill death หนึ่ง ก็คะแนนก็รับได้ โอเคก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มารับชมคลิปนี้ แต่ก็เออ Panzer Storm <laughs> โอเค ไม่ดีกว่า งั้นก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มารับชมคลิปนี้ก็ผมลองไปจูนใน sound card นิดๆหน่อยๆ ปรากฏว่าถ้าหากผมจูนมากกว่านี้ อันนี้ถือว่าผมจูนสูงสุดของ sound card แล้วนะ ถ้าหากผมต้องการเพิ่มเสียงผมต้องไปปรับที่ไอ้ ไอ้ซอฟต์แวร์ของไอ้ตัวโปรแกรม record ของผมเอง <laughs> โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ